ใส่ห้าร้อย
เฮ้ย
จริง ๆ แล้วเนื้อเซรั่มมาเยอะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
มาก อืม รีบกดเลย
ตกลงมึงหรือกูมิจฉาชีพ
คุณสองคนคือเจ้าพ่อและเจ้าแม่โซเอา
แล้วดูเนื้อนะ เนื้อวิซีคือแบบนี้เลยนะ
งั้นหนู
ไม่เนี่ย
แล้วทาก่อนแต่ง
ไม่ว่าพี่บาสแล้วแหละ อาจจะเป็นที่คนกดแล้วแหละพี่บาส
ไม่ใช่พี่กับบาสใส่เยอะ
เห็นไหมล่ะเขาบอกแล้วใส่เยอะ
พี่บาส
จริงอ่ะ
จริง
อ้าวไม่เข้าข้างเหรอ
อ๋อโอเค
เอา
พี่บาสหนูไม่ว่าพี่บาสแล้วนะ
ครับผม
เอ้
อันนี้นะคะทุกคน มันเป็นวิตามินซี
ย
และเป็นวิตามินซีเซรั่มนะคะ
ไบโพล่าอยู่นะ
ของคุณหมอ
ไบโพล่าแล้วนะเริ่มแล้วนะ
และปกติคุณหมอขาย สองร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย
อยากโวยวายเลย
ครับ
ครับ
ขายไปแล้วหนึ่งล้านขวด
ครับ
ครับ
แต่วันนี้คุณหมอมาที่เนี่ยเราทั้งกดทั้งข่มเหง
ครับผม
อ่า
ครับ
ทั้งทุกอย่างคุณหมอ
ทางใกล้ชิด
ใช่
ให้ให้คุณหมอให้เราในราคาแค่ไม่ถึงร้อยอะไรอีกสกิทำไมเรา
ครับ
ทีมงาน
จะใส่เพิ่มเหรอแต่ก็
ฮะ
หมด
คุณหมอรู้ไหมว่าในสต็อกคุณหมอเหลือเท่าไหร่ สต็อกจริงอะ
เอาสต็อกจริง
เท่าไหร่
ทั้งโกดังคุณหมอเหลือแค่พันชิ้น
พูดจริงเหรอแอม
แอมสารภาพ
แปลว่า
แอมแอมมึงก็จริงกับกูไปก่อน
แอม
แปลว่า
แล้วคนดูหนึ่งหมื่นสามพันคนเขาอยากได้คนละขวดเลยนะ
สิ
เออ
แปลว่าของหมด
คุณหมอออกตัวว่า
ฮะ
เหรอ
คุณหมออยากเป็นสปอนเซอร์
ไม่ไม่ไม่เราเราเราเสกขึ้นมาได้
ไม่หรือว่า
เออเราเสกขึ้นมาได้ใช่ค่ะ
คุณหมอถามโรงงาน ถามโรงงานก่อน
โรงงานเองพี่อเล็กใช่ถูก
เอาเหรอเอาถึงจะเสกได้จริง
เราเราโรงงานเองจริง
ฮะ
แต่มีคนบอกว่าใช้ดีจริงตัวนี้
ใช่ ใช้ดีจริงแล้วดูแล้วดูเนื้อเป็นสีส้ม
เขาบอกคนบอกไม่ทันเยอะเลยทำยังไงดี
เนื้อเป็นสีส้มตัวนี้ครับผมปกติแล้วราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท
ไม่บิ๊กดูเนื้อ
แต่วันนี้ใครได้ เก้าสิบเก้า บาทคือคุ้มค่า
ก็เรากดขี่ข่มเหงเขาขนาดนี้เขาจะมาอีกไหมอ่ะ
น่าจะไม่กล้ามาแล้วแม่ วันนี้ใครอยากได้อีกเม้นมาเลย ใครอยากได้อีกเม้นเข้ามาเลยเดี๋ยวจะขอโรงงานให้
ใช่
เดี๋ยวนะ
จะปลุกโรงงาน
คุณหมอก็คือ
เมื่อกี้เนี่ย
คุยเรื่องโรงงานตรงนี้เลย
แล้วเราได้ยินพร้อมกันใช่ไหมเบส
มันหมดจริงๆอ่ะ
ว่ามันยังเหลืออยู่ที่โรงงานหลักพันอยู่
แค่พันเดีย
เออ
เออ
อะไรนะเอาของโรงงานมาอะไรสักอย่างคุณหมอ
วอเล็ก
เออเอออะมา
พูดเมื่อกี้
ทุกคนคุณหมอเขาหมดจริงๆและ
ทุกคนแล้วเป็นวิตามินซีเข้มข้นมากพี่เฟิร์น
และเฟิร์นอ่ะ เฟิร์นการันตีเลยว่าเฟิร์นอยู่ในวงการนี้มานาน
ครับ
เนื้อเขาดีมากและที่สำคัญเป็นเซรั่มของคุณหมอ
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณหมอจะออกมาขายของหลักสิบ
ใช่
แต่วันนี้ที่ทุกคนได้ในราคาหลักสิบเนี่ยเพราะพวกเรา
อ่า ใช่
เพราะพวกเรานิสัยดี
ใช
เพราะพวกเราอบอุ่น
่
นิสัยดี
ไง
เพราะเราเป็น
อบอุ่น
คุณแน่นขนาดนั้น
ครอบครัวเดียวกัน
เออ
อบอุ่นไปกดราคาเขาไม่พอขอของเขาฟรีขอสปอนเซอร์เขา
ใช่ ใช่
แล้ว
ซึ่ง
คนใช้ดีจริงเต็มเลยอ่ะ
ใครจะมาอีกก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจ้างแก๊งเรา
เอาอย่างนี้ทุกคนครับ ผมขออย่างเดียวเดือนพฤษภาถ้าใครเจอคุณหมอในงานปาร์ตี้
ครับ
birthday อยากให้เดินไปขอบคุณ
อืม
ถ้าเจอคุณหมอเดินไปขอบคุณเลยว่าวันนี้หนูมีโอกาสได้กด ถือมาก็ได้ทุกคน เพราะวันนี้คุณหมอให้จริง
อันนี้หมดตะกร้าแล้วใช่ไหม
ๆ อ่ะทุกคนตะกร้าพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปักยังพร้อมไหมคุณหมอพร้อมไหม
อ่ะพร้อมค่ะพร้อมไหมลูก
ทุกคนพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม
อ่ะให้คุณหมอนับเขาดาวเลย วันนี้คุณหมอจะให้ด้วยตัวเองเชิญเลยครับมา
อ่ะคุณหมอนับเองเลยค่ะ
อ่าสามสองหนึ่งเปิดเลยค่ะ
ไป
ไป
สองร้อยเก้าสิบ บาทเหลือเพียงแค่
ทุกคนแล้ว
เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม
ครับผม
จีซอนวิซีนะครับผม First Skin Care First Care Serum พี่น้องมาแล้ว มือนี่พี่น้องอยากหนาขาวอยากหนาใสตัวนี้เข้มข้นมาก สองร้อยเก้าสิบ ไม่ขายวันนี้ เก้าสิบเก้า บาทเป็นราคา แม่ด้อม
เย
ครับเย
เป็นราคาแม่ด้อม
้
หาเงินไปจากงานวันเกิดเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องกดได้หลาย
ครับ
เพื่อนสิขายของมือนี่ไปจากงานวันเกิดให้เขาพันแล้วมือนี่พี่น้องเฝ้ากดเลยในราคาพิเศษพิเศษ
อุ้ยจะหมดแล้ว
อุ้ย
นะครับผม
ทุกคนเร็วๆจะหมดจริงตอนนี้อันเหลือแปดสิบ
เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาท
หมดแล้ว
หมดแล้ว
คุณหมออย่าเพิ่งหมดสิผมกำลังจะกดเหมือนกัน
อเล็ก
เติมอีกคุณหมอ
หมดแล้วอ่ะหมดอีกแล้ว
มันเติมไม่ได้แล้วมันหมด
หมดแล้วเหรอ
เอาจริง
เอาดีๆ
อันนี้หมดจริงทำไงต่อ
แอมคุณแอม คุณแอม
เอาเหรอ
แม่มันหมดแล้วแต่เซ็ตอะขอเซ็ตสักยี่สิบได้ไหมคะ ขอแบบเซ็ตสักยี่สิบได้ไหม
เซตเหรอ เรา
ก็
เราเราได้อยู่ใช่ไหมเอาเราได้อยู่
ได้ไหม
แม่เอาเท่าไหร่
พี่เฟิร์น
ขอ
ขอเป็นเซ็ตหรือว่าขอเป็น
ไปทอผ้าพันคอนะ
ขออะไรดี
ขวด
ไปทอผ้านะผ้าพันคอเนี่ย
ตอนนี้พี่เฟิร์นต้องไปทอเองนะถ้าขอ
บ้านก็จะให้กูกวาด
ปลูกก่อนเลี้ยงใหม่นะทีนี้
เออ ผ้าก็ให้ทอ
ล่าสุดจะหลอกกูไปขอนแก่นไปขายยาดม
หมดแล้วเบสช่วยด้วยเขาบอกเบสช่วยด้วยเขาบอกหมดแล้ว
เบส
เก้าเก้า
คุณหมอขา
เบสต้องช่วยแล้วแหละ
เบสช่วยไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
มันหมด
แต่คนอยากได้อันนี้เต็มเลยอ่ะ
คือเบสก็
คนต้องการนี่ไร
แม่อยากได้อะไรอีกแม่
เบสเบสก็ก็
แต่แต่แต่
อืม
ก็
แต่เฟิร์นอะขายเซรั่มให้คุณหมอหมดแล้วนะคะ
อืม
คุณหมอมีอะไรให้อีกไหม
คุณหมอบอกว่าเหลืออยู่นิด
อืม
เหลือ
หน่อยเองนะ
เหลืออันไหน
วิ
เซรั่มกับ
เซ็
เหลือ
มันหมด
ตใช่ไหม
ไฮยาครับ
ไฮยายังเหลือไฮยาทุกคนไฮยาก็ใช้ดี
ได้บ่นี่เขาว่า เขาบอกศูนย์แล้วศูนย์
อ่ะเราเราไปไฮยาไหมล่ะอันนี้
เอฟซีศูนย์
เราไปไฮยาไหม
หมดแล้วเราไปไฮยาไหมล่ะอันนี้มันหมด
ฉันจะบอกว่าไฮยาเนี่ยสำหรับหน้านุ่มชุ่มชื่น
อันนี้มันหมดเราไปไฮยาไป
พี่เฟิร์นครับ
ครับ
ได้
จะลอง
เซรั่มวิตามินซีได้อีกแค่หนึ่งพันอีกสุดท้ายครับ
มา
อ่ะ งั้นเอานี้ก่อนเนาะ
งั้นเอาให้หมด
เอาอันนี้คือหมดหมด
คือ ทุกคน
อย่าว่านะมีแค่พันเดียว
โรงงานสต็อกที่ที่โรงงานเลยปะ
คุณหมอไปเก็บทุกที่ที่คุณ
บิ๊ก
จริงเหรอ
หมอ
เราขายหนึ่ง
มี
ใช่
พันในเวลาไม่กี่นาที
ไม่ใช่สต็อกแพ็คด้วยนะไปเอาสต็อกโรงงานดึงเอามาให้ให้บีบีแฟนเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ อืม
พวกเธอถ้าพวกเธอทำตัวกันอย่างเงี้ยเราจะได้สปอนเซอร์เยอะนะรู้เปล่า
พร้อมแล้วครับ
อืม
อ่ะทุกคนเตรียมตัวนะอันเนี้ยหนึ่งพันเอาสุดท้ายแล้วอ่ะพี่เล็กขอย้ำอย่ากดแค่หนึ่ง ผมบอกเลยว่าขนาดนี้แล้วต้องกดสิบไปเลย
อเล็กอย่าพูดเยอะกดหน่อยกดให้เฟิร์นด้วย
เอาเร็วๆอ่ะมาเอาเผื่อใช่ไหม
อันนี้คือหนึ่งหนึ่งพันสุดท้ายเหรอ
เออ ไม่กดให้เฟิร์นด้วย
หนึ่งพันสุดท้ายใช่ไหมมาได้
ยังไงไปคุยกันดีๆแอมแอม
อ่าอ่าอ่า แอม
เก้าเก้าเก้า
แอม
ตะตะกร้ามาแล้วนะครับ
อ่ะตะกร้ามา
ทุกคนคุณหมอ
มา
แอมก็
คุณหมอ
เก้าสิบเก้าบาท
ให้ทุกคนได้นะ
ณเวลานี้คุณหมอคุยอยู่กับแอมนะคะดังนั้นทุกคน
เก้าสิบเก้าบาท
ทุกคนอยากกดหนึ่งอยากกดหนึ่งอยากกดหนึ่ง
ขึ้นแล้ว
บอกเลยว่าเฮ้ยดีมาก
พี่น้องกดเลยกดเลยกดเลย
ลุ้นจังเลยอ่ะ
ใส่แล้ว
เขาปรึกษากันแล้วค่ะทุกคน
พี่น้องกดเลยกดเลยกดเลยพี่น้องกดเลยกดเลยกดเลย
มียอดโชว์ไหมมี
เธอ อันนี้ก็กดแล้วนะพี่เฟิร์นกดเผื่อแล้ว
เดี๋ยวค่อยโชว์ อเล็ก กดเบื่อแล้วใช่ไหม
หนึ่งร้อย
โอเคฮะมึงกดให้กูร้อยขวดมึงจะบ้าเหรอ
เพราะว่าเห็นพี่เฟิร์นบอกว่าจะไปแบ่งปันเพื่อนๆน้องแม่นายแบ่งน้องนาแบ่งนัดแบ่งยุ้ยหนึ่งร้อย
ก็แม่บอกเองอ่ะว่าให้ซื้อตุนอ่ะ
โอ้โห
ระดับเฟิร์นกดเธอจะมากดแค่สิบไม่ได้
แล้วดูนะ
คุณหมอวันนี้กดให้พี่เฟิร์นหนึ่งร้อย
เนื้อสีส้มวิตามินซีฉ่ำๆนะครับผมเก้าสิบเก้าบาทจากราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เงินเขาก็ไม่จ้าง สรุปใครเป็นมิตร
จากสองเก้าศูนย์ฟาวกดพี่น้องตอนนี้เลยซีบีไปเบิ้งเนื้อเรื่อยๆเนี่ยแล้วเนื้อคือเข้มข้นมากนะครับผมดูเห็นไหมเนี่ย
ไม่แล้วทุกคนขำกู
เฮ้ย มีคนได้แปดสิบสี่บาทคูปองมาแล้วเหรอ
พี่เฟิร์นทำไมเงียบก็แค่กดให้คุณแค่ร้อยเอง
มีคนได้เก้าสิบเอ็ดบาท
ทุกคนอ่ะคูปองคูปองสองทุ่มมาทุกคนรีบจิ้มเลย
คูปองมาแล้ว เก้าสิบสี่แปดสิบสี่บาท
และตอนนี้คูปองสองทุ่มได้แปดสิบสี่บาทเฮ้ ย
ได้เก้าสิบเอ็ดกดหนึ่งร้อยใครมันจะมาเลียนแบบฮะ
แปดสิบสี่บาท
ใช่ ตอนนี้คือใครเห็น
แปดสิบบาทมีคนได้แปดสิบบาท
ตอนนี้ตะกร้าขึ้นใครรีบกดเลยนะ เพราะเป็นราคาพิเศษเลย เพราะแล้ววันนี้
หมด
มือเร็วสะ
หมด มีคนบอกว่าหมด อย่าแกล้งสิ
หมดจริงเหรอยัง
ไม่หมดหรอกมั้ง
สายมือเร็ว สายมือเร็ว
สินค้าเราขายไปเกือบสามพันชิ้นแล้วนะคะ
และขอย้ำทุกคนครับคนที่
ใช่
ใช่
กดแล้ว
เห็น
อืม
ไม่ยืนยันนะ
แล้ว
สิ่งที่จะเกิดขึ้น
แม่วันนี้
บาสเหลือเยอะไหมลูก
<laughs> ฟิลเตอร์อันนี้ป่ะ
ไม่ได้วันนี้ผมไม่ยอมนะคุณหมอต้องหมดโรงงาน
ใช่ วันนี้ต้องหมดอ่ะพี่เบิร์ดวันนี้มีหก
ใช่เพราะว่าบอกเลยว่าผมอยาก
โอ้ยนั่งขายกันเองนะทั้งหมดโรงงาน
พี่บาสยกมือ
คือ
นั่งขายกันสี่คนนะขวดน่าจะกินนะ
คือหมดแล้วเหรอ และอีกห้าร้อยอีกห้าร้อยสุดท้ายค่ะ
อืม
ครับห้าร้อยสุดท้าย
ทุกคนรีบๆจิ้มทุกคนพี่เฟิร์นแนะนำอย่างนี้นะคะเซรั่มตัวนี้เป็นเซรั่มหัวเชื้อวิตามินซีเข้มข้นนะคะ
ครับ อ่ะ
ก็คือเป็นเซรั่มของคุณหมอแล้วคุณหมอก็มาเองด้วยวันนี้
ให้เขาโชว์
และที่สำคัญสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้เราขอคุณหมอในราคาแค่
ฟิลเตอร์เธอ
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทจ้าทุก
ฟิลเตอร์โดนดีดี
และวันนี้ใครกดยืนยันออเดอร์อ่ะบางคนได้ไม่ถึงเก้าสิบเก้า
คน อ่ะ
แต่ถ้าจริงเราก็
บางคนได้แปดสิบบางคนได้แปดสิบสี่นะคะ
รอดอยู่แล้วเราไม่ซีเรียส
ได้เดี๋ยวเราแต่ง
ครับ
ดังนั้นรีบจิ้มเทตะกร้านะคะและที่สำคัญอย่ากดหนึ่ง
หน้า
อ่ะ
ถ้าเป็นพี่เฟิร์นกดร้อยใช่ไหม
ใช่เพราะพี่เฟิร์นให้พี่เล็กกดไปแล้ว
ราคาดีจริง
ถ้าพี่เฟิร์นมากดสิบ พี่เฟิร์นไม่กล้าทักคุณหมอเลยนะเพราะคุณเป็นคนขอราคานี้ผมก็เลยต้อง
ใช่ อืม
มีคนบอกว่ารอไฮยากดวิซีก่อน
กดให้คุณพิเศษ
ทุกคนใช้คู่กันดี
อันนี้ ตัวนี้คือเป็นแบบว่าวิตามินซีเข้มข้นผสมผสานแบบความแบบเขาเรียกว่าอะไร ละมุนละไม้แบบ
ได้แปดสิบสี่บาท คูปองยังอยู่แน่เลย
แล้วถ้าคุณฟังคุณหมอว่า
คนแพ้ง่ายใช้ได้นะอืม
วิตามินซีของคุณหมอมีจุดเด่นที่พิเศษกว่าอื่นยังไงครับ
อ๋อวิตามินซีตัวนี้นะคะเขาอ่ะจะเป็นวิตามินซี encap ด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นเขาจะทนกับอุณหภูมิทนแดดทนอะไร เพราะฉะนั้นใครใช้เนี่ยได้ทุกคนไม่กัดหน้าไม่แสบหน้านะคะ แล้วก็ซึมลงลึกถึงชั้นผิวได้ถึงสิบเท่า
อ๋อ
ไม่ต้องฉีดหน้าเลยนะเนี่ย
ใช่ ดูคุณหมอสิครับ
โอ้ยมีคนกดสิบขวด
เด้งมาก
ฮะ
สิบขวดก็มี
ใครจะมาเกทับเหรอ
ขวด
ทุกคน
อย่า
แหม
ขอ
มาเกทับ
พี่
ขอ
ร้อยนะ
เฟิร์นไปพี่เฟิร์นไปร้อยร้อยขวดไม่มีใครชนะพี่เฟิร์นหรอก
สักคนที่เกทับพี่เฟิร์นสิ เอาสักร้อยยี่สิบอ่ะ
แม่แม่คนไหนอะลองกดร้อยยี่สิ
เออเอาแบบให้พี่เฟิร์นเขารู้สึก
คนเป็นสิวใช้ได้ไหมคะ
นิดนึง คนเป็นสิว ถ้าเป็นสิวอักเสบยังใช้ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้เข้มข้นมากนะคะ
อ่า
อาจจะต้องให้สิวแห้งก่อนนะ
อืม
อุ้ยผมชอบคุณหมอนะให้ความรู้จริง
คะเพื่อ เพื่อใช้ลดรอยนะ
เออ พูด
ใช่
ตรงไปตรงมามาก
ใครเป็นสิวอักเสบอย่าเพิ่งใช้
ใช่ใครเป็นสิวอักเสบ
อ่า
ใช้เฉพาะคนที่เป็นปกติ
ถ้าถ้าไม่ใช่คุณหมอเนี่ยแล้วเป็นแม่ค้าทั่วไปเนี่ยเขาบอก
หน้าดำหน้าคล้ำ
แล้วถ้าแล้วแล้วแล้วถ้าน่ารักใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้แล้วนะ
เอ้
เอ
ยเอ้ยคุณหม
ย
อ่ะ
อ
งั้นทาเลย
เอ้ย
งั้นทาเลย
ผมรู้แล้วอยู่ในด้อมจริง
จริง
เขินพร้อมกัน
ช่วยช่วยช่วยเรื่องฝ้าไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงสิว
อภิซีช่วย
เพราะว่าไม่ไม่ใช่ใส่แค่วิตามินซีนะคน
ครับ ครับ
พูดตรงไปตรงมาเห็นไหมล่ะ คนเป็นสิวอักเสบใช้ได้ไหมอย่าเพิ่งใช้
อ่า
เออ
ถ้าเป็นไม่เปิดใช้เลยค่ะ ใช้เลย
เออจริงอันนี้จริงถ้าเป็นพี่เฟิร์นน้องจริงนะเบสเรา
อเล็กมึงเป็นเพื่อน
ใคร
ไม่เธอเป็นอย่างนั้นจริง
กู
เอาเหรอ
กูงงอยู่ตลอดเวลาเลยว่าตกลงมึงข้างกูไหม
เฟิร์นปัญหาว่าใช้เลยค่ะใช้เลยไม่เป็นไรซื้อเลยซื้อเลย
เด็กใช้ได้ไหมถ้าถามเฟิร์นใช้เลยค่
แต่คุณหมอเด็ก
ใช้เลยค่
ะ
ใช้ได้ไหมครับ
ะ
เด็กตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้อันนี้ต้องหกปีขึ้นไปค่ะ
อ่
อ่า
ถ้าเป็นเฟิร์นใช้ได้แต่สามขวบ
า
สามขวบก็ใช้แต่ลูกขอร้องแหละ
อย่าท้องใช้ได้แล้วใช่ปะ
ไม่ไม่ได้
เรา
เออ
ในท้องก็ใช้ได้
กลัวตั้งแต่เด็ก
อุ้ยเร็วๆอีกนิดเดียวข้างล่างเอ้ย
หุยเราขายไปสามพันสามร้อยชิ้น
อ๋ อ
คุณหมอ
เลิศมากเลิศมากค่ะ
คุณหมอสนใจ
อ่ะ
ทุกคนตุนได้ตุน
จ้างแก๊งเราต่อเลยไหมคะ
อีกสามร้อยบ้านสุดท้ายนะคะ รีบกดเร็วทุกคนราคาดีมาก
แกงรูดซับ
เก้าสิบเก้า บาท
ใช่
อ่ะทุกคนมี
ช่วยเรื่องอะไรคะเพิ่งเข้ามา
มีข้อความมาใหม่นะคะเขาบอกว่ากดสองขวดได้แปดสิบหกบาท
เอาดี
โอ้ยแรง
ใช่
คูปองเหรอ
มากแรงมาก
เขาบอกว่ากดสองขวดขึ้นไปได้แปดสิบหกบาท
ๆอย่ากด
อ๋อ
อื
แค่หนึ่ง
ม
ถ้ากดหนึ่งขวดบางทีบางคนได้แบบว่ามีค่าส่งมันก็จะเป็นร้อยกว่าบาทดังนั้นแนะนำให้ลองกดสองขวดขึ้นไปนะคะ
ครับ ใช่
ค่ะใช่
ใช่
อันเนี้ยถ้าไม่ใช่ด้อมของ บี บี ก็คือไม่ได้ราคานี้แน่นอน
ถูก
จริงครับโอ้โห
ต้องไม่ได้
เขาบอกว่าสามขวดได้แปดสิบสองบาท
คุณหมอน่ารัก
ใครเกทับอีก
ต่อขวด
เฮ้ย
แล้ว
ก็แปลว่าถ้ายิ่งกดมากขึ้นกว่าหนึ่งขวดจะได้ราคา
อย่ากดหนึ่ง
เขาบอกว่ากดเพราะชอบ
ถูกลง
บี บีวันเนี้ย
หมดแล้วจ้าเขาบอกไม่หมดนะหมดเลย
หมดจริงเหรอ
ยังไม่หมด
อีกนิดเดียวเร็วๆทุก
ยังนะ
ยังไม่หมด
คน
ยัง
สัน
สองขวดเจ็ดสิบสี่เห็นไหม
อ่า
ใช่
เนี่ยสองขวดเจ็ดสิบสี่
แล้วคือนางเข้มข้นจริงๆตรงไปตรงมา สิวอักเสบหนักอย่าเพิ่งใช้รอสิวหายแล้วค่อยมาใช้
ครับ
ตัวนี้คือบอกเลยว่าเด่นเรื่องวิตามินซีเพราะเข้มข้นจริงๆเพิ่งจากพี่น้องพี่น้องแล้วให้เต็มขวดนะ
ใช่ครับ อ่ะ
เขาบอกหมดค่ะหมดค่ะ
เต็มขวดเลยสิบห้ากรัมใช่ไหม
หมดเหรอบาส
ยังครับใกล้หมดแล้วเหลือนิดเดียว
อันนี้คือบอกเลยว่าที่ดีอะไรติดอะไรเอ่ยนะ
นิดเดียวนี่คือหนึ่งขวดหรือเปล่า
อุ้ย
ยังครับประมาณนี้
อุ้ยอุ้ยมีอะไรติดมือ โอ้ยเขาต้องหยิบออกก่อนอุ้ย
ฝุ่นไหมล่ะ
อ๋อ
คนอื่นมองไม่เห็นแต่เขามองเห็นน่ะ
สีส้มสีส้มเลยพี่น้อง
ทาให้หน่อยได้ไหมค
อาทาให้หน่อย
เขาบอ
ะ
ได้ครับ
กว่าตะกร้าสองขวดหมด
โอ้ยคุณหมอเขาทาของคุณหมออ่ะ
เออแรง
แล้วแล้วเดี๋ยวนะอันนี้คือเนื้อเนื้อนางคือแบบอย่างนี้เลยอะ
เดี๋ยวเขาจะดมกันด้วยนะ
เอ้ยต้องดมต้องดมเพราะอยาก
เออใช่เพราะว่ามัน
ไหนเธอ
เทสกลิ่น
มีกลิ่น
อ่ะคุณหมอ
เธอลองดมซิว่ามีกลิ่นไหมดม
หอมไหมคะ
เป็นหวัด
ดีๆดมดีๆ
เป็นหวัด
โอ้ยก็
เออ
เอาเหรอเอาเหรอ
บอกหอมไปก่อนสิ
ดมดมไปก่อนหอม
ผมเชื่อแล้วครับเพราะ
หอมวิตซีมาก
แต่มี ไม่เป็นกลิ่นส้มส้ม
เออใช่
ก็มันเป็นวิตซีไง
สามขวดเจ็ดสิบบาทนะคะทุกคน
ส้มส้ม
แรงมาก
แรงมาก
ใช่สามขวดเจ็ดสิบบาท
เออใช่เหมือนส้ม
โอ้ยดูเขาดมอีก
เออเหมือนส้ม
ส้ม
ผมเชื่อแล้วคุณหมออยู่ในห้องเพราะคุณหมอชงเข้มมาก <laughs> อยู่ดีๆบอกเดี๋ยวเขาต้องดมคุณอเล็ก
แม่แล้วแบบเนื้อมันนุ่มมากแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
อะไร
เนื้อนุ่มหรือมือเว้น
อ่ะ
เฮ้
นุ่ม
ใช่
ย
ฉันว่าเนื้อ